สังสารวัฏและนิพพานในลูกสิ่งเดียวกันไปเลย มันจะได้ล้างกัน นั่นแหละมหากรุณาละ มัวแต่แยกสังสารวัฏแยกนิพพานมันก็ คลาคสังอยู่อย่างนั้นแหละสังสารวัฏน่ะ จะเอาโดนนิพพานที่ไหนไปโปรดเล่า มัวแต่แยก มัวแต่หลุดจากอะไรมัวแต่พ้นจากอะไร มัวแต่ไม่ยึดอะไร แต่นั้นไม่ต้องไปแยก มาแต่ไหนล่ะแยกกันน่ะ มัวแต่ไปหลงแยกอะไร ไม่แม้กระทั่งไม่เองสิ่งเดียวกันไปเลยกับสังสารวัฏน่ะ จะดับล้างช่วยกันไป จะว่างล้างช่วยกันไปเรียกว่ามหากรุณา มันไม่ใช่การเอา สิ่งเดียวไปเลย มันจะได้ล้างกันไป มัวแต่ไปแยก นิสัยปฏิเสธ นิสัยรังเกียจนิสัยเดียดฉันอะไรรังเกียจเดียดฉันอะไร มันก็ยังเป็นนิสัยอยู่ขึ้นชื่อว่านิสัยทั้งหลายต่อให้นิสัยดีมันก็ยังเสีย สิ่งที่ไม่ใช่นิสัยก็เอามาเป็นนิสัย ต่อให้นิสัยดีขนาดไหนมันก็ยังไม่ดี สิ่งที่ไม่ใช่นิสัยก็มาเป็นนิสัย อุปทานวิบากตัณหาวิบากโมหะวิบากทั้งนั้น มานะวิบากทิฏฐิวิบาก สิ่งเดียวกันไปเลยสิ นิพพานและสังสารวัฏเนี่ย มันจะได้ล้างกัน มันจะได้จบช่วยกัน นิพพานไม่อยู่ในสถานะที่จะแยกจะออกจากอะไรนิพพานเองก็ไม่ใช่นิพพานเหมือนกันลูก หลงแยกไปเองหลงปฏิเสธไปเอง หลงรังเกียจไปเอง นั่นแหละอุปทานวิบากละ มานะวิบาก ตัณหาวิบากโมหะวิบากทิฏฐิวิบาก ญาณวิบาก รู้จักไหมเล่ามหากรุณา ถ้ามีแต่ตัวรู้มันก็คงจะไม่รู้หรอกนะ ตัวรู้เนี่ย มันได้แค่เวียนวน มันได้แค่วกวนมันได้แค่เวียนวน ถ้ามัวแต่ตัวรู้ล่ะมันก็ไม่ยิ่งกว่ารู้หรอกนะ ฉะนั้นมหากรุณาทั้งหลายเนี่ย มันก็จากสุญญตานิพพานนั่นแหละลูก จากสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับนั่นแหละ <coughs> จากสิ่งที่ไม่ติดไม่หลุดนั่นแหละ จากสิ่งที่ไม่แตกต่างนั่นแหละลูกมันจึงกลายเป็นมหากรุณา มัวแต่ติดมัวแต่หลุดมันก็อะไรเล่าก็สังสวัฏอยู่นั่นเอง ยังสู้รบตบมือกันอยู่ ยังรัวรันกันอยู่ ยังทำสัพพยุทธ์กันอยู่ เอาแพ้เอาชนะกันอยู่ ยังหลงเลือกไม่เลือกอะไรอยู่เล่า หลงปฏิเสธหลงยอมรับอะไรอยู่เล่า แต่นั้นมหากรุณานี่ก็จากไม่แตกต่างนั่นแหละลูก <coughs> จากที่ไม่เกิดไม่ดับนั่นแหละ จากที่ไม่เกี่ยวกับติดไม่เกี่ยวกับหลุดนี่แหละ นะ จากว่างที่ไม่เกี่ยวกับว่างเองนี่แหละ จากว่างก็ไม่ใช่ว่างเองนี่แหละลูก นิพพานก็ไม่ใช่นิพพานเองนี่แหละ เพราะอะไรเล่าเพราะว่ามันไม่ใช่มันก็ทั้งไม่ใช่เอง จึงกลายเป็นมหากรุณา สังสารวัฏและนิพพานคือสิ่งเดียวกันไป นั่นแหละคือการจบช่วยกันตลอดกาลตลอดกับ ไม่นับเนื่องด้วยเวลา ไม่นับเนื่องด้วย ภพด้วยชาติ ด้วยกันด้วยกับแต่ประการใดโลกเรียกว่าตลอด ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยคือสิ่งเดียวกันไปเลยโลกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันจะมาหากรุณาไปกันทันทีเรียกว่าดับล้างไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าพยายามหลุดจากอะไร หลุดเองก็ไม่ใช่หลุดเหมือนกันแล้วมันจะหลุดจากอะไรเล่า ไม่ใช่พยายามจะว่างจากอะไรลูกว่างเองก็ไม่ใช่ว่างเหมือนกันแล้วจะว่างจากอะไร มันแค่หลงทิฏฐิไปเอง พยายามจะว่างจากอะไรแล้วว่างเองมันก็ไม่ใช่ว่างเหมือนกัน มันแค่มานะทิฏฐิไปเอง หลงถือคติหลงถือทิฏฐิไปเอง ดังนั้นมหากรุณาขับเคลื่อนไปเลยลูก ทุกสิ่งอย่างก็สรุปไปด้วยกันเลย ไม่ใช่เอาใส่ตัวเองตัวเองตัวไหนเล่าตัวก็ไม่ใช่ตัวเองเหมือนกัน ตัวมันก็ไม่ใช่ตัวเหมือนกันลูก สิ่งที่แล้วไปในสภาพมันเอง เอาสิ่งที่ไม่ใช่ตัวมาทำเป็นตัว เอาสิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองมาหลงใช่หลงไม่ใช่ มัวแต่แยกอยู่นั่นแหละ มัวแต่แบ่งอยู่นั่น นอกจากไม่กรุณาไม่มหากรุณาแล้วยังกลายเป็นภาระอีก เอาโมหะไปหลบซ่อนไว้ตรงไหนเล่าเอามานะไปหลบซ่อนไว้ตรงไหนอ่ะ จะเอามานะทิฏฐิเอามานะในคติทั้งหลายเนี่ยไปหลบซ่อนอยู่ในวิเวกตรงไหนเล่า วิเวกเองไม่เกี่ยวกับวิเวกเหมือนกัน ถ้าจะวิเวกจงวิเวกจากวิเวกซะเอง ไม่ใช่เอาอะไรไปวิเวก ถ้าจะวิเวกก็จงวิเวกจากวิเวกซะเอง ไม่ใช่เอาอะไรไปวิเวก วิเวกจากไอ้ตัววิเวกเองนั่นแหละ สิ่งเดียวกันไปสิ จะได้ล้างช่วยกันไปลูก ไม่แม้กระทั่งไม่เอง <coughs> มันเหมือนกันไป ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองมันเหมือนกันไป ล้างได้หมดแหละทุกหน้าที่การงานทุกกรรมทุกวิบากทุกจริตทุกนิสัย รูปนอกรูปในรูปนอกรูปในนามนอกนามในจิตนอกจิตนอกจิตใน นี้หรือนั่นหรือโน่นทุกสิ่งทุกอย่างสรรพธาตุสรรพขันธ์สรรพธรรม ไม่ว่าจะธาตุจะขันธ์หรือว่าจะธรรมกรรมหรือไม่ใช่กรรมวิบากหรือไม่ใช่วิบากสามารถล้างไปด้วยกันได้หมดเลย ถ้ามหากรุณาจริงแล้วเนี่ย ไม่ใช่เกาะซะจนไม่ยอมปล่อย ไม่ใช่ยึดซะจนไม่ยอมคลายในขณะที่มันคลายทิ้งคลายกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าเกาะซะจนไม่ยอมปล่อยในขณะที่มันแล้วแล้วไปในทุกอณูอยู่ตลอดเวลา อนิจจังอนิจจังกันเองตลอดเวลาลูก อนัตตาก็ไม่ใช่แม้กระทั่งอนัตตาเองไม่ได้มีความหมายด้วยความเป็นอะไรอยู่แล้วตลอดเวลา ไม่ใช่มัวแต่ทิฏฐิซะจนคลายจากทิฏฐิไม่เป็น ในขณะที่ทิฏฐิมันก็อนัตตาในทิฏฐิเองทิฏฐิมันก็แล้วแล้วไปในทิฏฐิเอง ดังนั้นก็อย่ามัวแต่ดันทุลัง แม้ไม่มันก็ไม่เกี่ยวกับไม่เอง ไม่แม้กระทั่งไม่เอง พร้อมกันไป สิ่งเดียวกันไปไม่ต้องแยกธาตุไม่ต้องแยกขันธ์ไม่ต้องแยกธรรม ไม่ต้องมามัวแต่ก่อนไม่ต้องมามัวแต่ก่อนหรือว่าหลังอะไร อะไรก่อนอะไรหลังเล่ามัวแต่อะไรไปก่อนอะไรไปหลังเล่า อย่ามัวแต่สมุทัย สงบจากอะไรเล่า มัวแต่สงบอะไรหรืออะไรในสงบ สิ่งที่มาแล้วแล้วไปในสภาพมันเองในสภาวะมันเองในลักษณะมันเองในขณะมันเองอยู่ตลอดเวลา มัวแต่อะไรติดมัวแต่อะไรหลุด อะไรเล่าไปคอยติดคอยหลุดนั่นน่ะ มีแต่ขี้ข้านิยมคตินิยม เรียกว่าสมุทัยนิยมทั้งนั้นแหละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับติดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดอยู่แล้วนะลูก จะได้มาหากรุณากันโดยดุษฎี ไม่แม้กระทั่งไม่เองดีๆ สิ่งเดียวกันไปเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่างล้างกันไปเอง หัดหาหน่อยสิอย่ามัวแต่หงออยู่ อย่ามัวแต่หลบซ่อนในหลืบในคูแห่งนิ่งแห่งเฉยแห่งสภาวะลักษณะอะไรอยู่เล่าอย่ามัวแต่หงออะไรอยู่เล่า หัดหาหน่อยสิ สิ่งเดียวไปเลยสรรพสิ่งนะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองสิ่งเดียวกันไปเลยลูกสังสารวัฏน่ะ มันจะดับล้างกันไปเองว่างล้างกันไปเองหรอกมันไม่ได้ยุ่งยากมันก็เอาน้ำไปดับไฟหรอก คำว่าดับล้างว่างล้างเนี่ยมันจะไล่ร่องรอยล้างกันไปเอง มันไม่ได้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ายุ่งยากเหมือนกับเอาน้ำไปดับไฟหรอก ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกสิ่งเดียวกันไปเลย ไม่เลือกไม่จำแนกดินฟ้าอากาศ ไม่จำแนกธาตุไม่จำแนกขันธ์ไม่จำแนกธรรมไม่ต้องจำแนกอะไรสิ่งเดียวกันไปเลย มันจะได้หมด คติ วิบากในการขัดแย้งอะไร มันจะได้ไปล้างในตัวคติในการขัดแย้งคติวิบาก มัวแต่ไปหลงแย้งกับสิ่งที่ยังต้องท่ามกลางมันอยู่นั้นน่ะ มัวแต่ไปหลงขัดแย้งกับสิ่งที่ต้องอยู่กับมันนั่นน่ะ มันโง่หรือฉลาด ไปมัวแต่ขัดแย้งกับสิ่งที่ต้องอยู่กับมันนั่นน่ะมันโง่หรือฉลาด ไปมัวแต่หลงปฏิเสธมันในขณะที่อยู่ท่ามกลางมันน่ะมันโง่แล้วมันฉลาด มันคืออะไรเล่ามันคือมานะวิบากคือทิฏฐิวิบาก คือคติอคติวิบากนั่นเอง ล้วนแล้วแต่เป็นภาระกับสังสารวัฏทั้งนั้นแหละลูก ล้างสิ รหัสนัยแห่งการตรัสรู้ก็มอบไว้ให้อยู่แล้วในทุกทุกพุทธันดร ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง แล้วมันจะล้างกันเองโดยดับล้างว่างล้างก็ตามที มันจะล้างกันเอง มหากรุณาไปเรื่อยๆลูกสิ่งเดียวกันไปเลย อย่ามัวแต่หลงในคติคู่อยู่ ติดแล้วหลุดหลุดแล้วติดพ้นหรือไม่พ้น มัวแต่คตินิยมทิฏฐิ จะมหากรุณาไหมเล่า ทำไมมหากรุณาแล้วจะอุปโลกมาทำหาอะไร มาทำไม มาเป็นรูปเป็นนามทำไมเล่า มาเป็นกายมาเป็นจิตทำไมเล่ามาทำหาอะไรเล่า ทำไมมหากรุณา มาชมนกชมไม้หรือ มาชมสังสวัสดิ์หรือ มาล้างสิ มาทำไมเล่า มาแข่งกันได้มาแข่งกันเสียมาแข่งกันมีมาแข่งกันเป็นหรือ มาทำ หาอะไร จบช่วยกันสิ นั่นแหละไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่ได้กันเลยโลกทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะได้ยุติรอบแห่งการวนเวียนในทิฏฐิในญาณทัศนะ มันจะได้ยุติการวนเวียนของสมุทัยทั้งหลายโลก ดับล้างว่างล้างด้วยกัน เรียกว่ามหากรุณา อย่ามัวแต่นำเสนออะไรเล่าโลกไม่แม้กระทั่งไม่เองเลยต้องตรง มันจะยุติสมุทัยช่วยกันเป็นเองโดยอนุภาพแห่งสมุจเฉทนี้ อย่ามัวแต่มากปัญญาอย่ามัวแต่หลากหลายในทิฏฐิ มันโมหะสมุทัยทั้งนั้นโลกตัณหาสมุทัยทั้งนั้นอุปทานสมุทัยทั้งนั้น